นี่ซื้อมาเยอะมาก ทำเองนะทุกคนไปมาเริ่มซองแรกกันเลยซองนี้ดีกว่านะทุกคน เอาอะไรดีเอานี้อีกซองหนึ่งนะจ๊ะทุกคนไปแกะกันเลย นี่จ้าแกะเลย นี่ โอ้อะไรเครื่องบินหรือว่าจรวดก็ไม่รู้นะ แล้วก็มี ชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว ใครรู้คอมเมนต์มาให้นะ กล่องที่หนึ่งได้ของเล่นไป กล่องต่อไป มาแกะกันเลย
อะไรเนี่ย
อุ้ย
โชคลาภ โชค
ทุกคนเราก็ได้ลูกอมนะจ๊ะคะ <laughs> นะจ๊ะคะ ก็ลูกอมนะทุกคนหลายเม็ดมาก
ลูกอมที่ไหน
ที่เหลือเดี๋ยวเราไว้แกะคลิปหน้านะ ไปรอชม EP 2บ๊ายบาย